ผมขอโทษครับ ผมจะรอวันนั้น รอจนกว่าคุณจะรักผมอย่างเต็มหัวใจนะครับ
ฉันรักคุณนะคะ ฉันรักคุณค่ะคุณสงกรานต์
โอ้ บ้าอะไรเนี่ยไอ้คนฉวยโอกาสคุณคิดจะทำอะไรกับฉันเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอ่ะ
นี่แล้วคุณมากอดฉันทำไม
ผมรู้ว่าคุณเป็นพี่ก้า
ฮะคุณมั่วแล้วฉันเหมือนพี่ก้าตรงไหนคุณเห็นฉันเป็นพี่ก้าได้ยังไง
คุณเองก็กอดผมเหมือนกันแหละ นี่
โอ้ฉันก็เห็นคุณเป็นพี่ก้าเหมือนกัน
มั่วแล้วผมกับพี่ก้าหน้าเหมือนกันตรงไหนอะ ฮะ
นี่ โอ้ยไป
โอ้ย โอ้ยคุณอย่า คุณ หยุดก่อนคุณผลักของผมอยู่คุณผลักของผมอยู่
คุณจะบ้าแล้วฉันไม่ได้ผลักของคุณนี่ไปออกไป
โอ้ย โอ้
ไป นี่คุณไปฉันไม่อยากอยู่แบบนี้ไป
อะไรนะ
ไม่อยากอยู่แบบนี้
คุณไม่อยากอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้โอเคงั้นอยู่แบบนี้โอเคไหม
แบบนี้ก็ไม่เอาไป คุณสงกรานต์ไม่เอาไม่อยู่แบบนี้
ไม่อยู่แบบนี้ใช่ไหม ได้โอเคอยู่แบบนี้ เย้ เย้ แบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ถ้างั้นก็กลับไปอยู่แบบเดิมโอเคไป ไปเลย
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้เบื่อกับความปรวนแปรมันมีแค่และไม่หวังมันเหมือนคนชินชาไม่มองไม่ฟังและแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมามาแบ่งเบาที่ฉันลามาสนใจใยดีคนที่ไม่มีค่าให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญเก่งมาจากไหน
สมน้ำหน้า
พ่อเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ยพ่อเจ็บมากเลยลูกพี่ดาวแกล้งพ่ออะ
พี่ดาวไม่ได้แกล้งพ่อพี่ก้านะคะพ่อพี่ก้าแกล้งพี่ดาวก่อน
ไม่จริงนะคะพี่ดาวพ่อจูบพี่ดาวจริง
พี่ก้า
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกมันเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอ
บัคกะบูอินเตอร์